ด้านที่ 3 ด้านการส่งเสริมโอกาสการมีงานทำ นอกจากการพัฒนาหลักสูตรและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องแล้ว โครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยเทคนิคพังงา ได้ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกทักษะการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจด้วยตนเอง โดยให้ผู้เรียนสามารถนำนวัตกรรมที่ได้จากวิชาโครงงานไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ รวมทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จากการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ ทั้งนี้ยังมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะทางด้านภาษาต่างประเทศ รวมถึงการเสริมสร้างสมรรถนะทักษะวิชาชีพ ในการส่งเสริมการมีงานทำของผู้เรียน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ จึงได้มีการจัดกิจกรรมในด้านการส่งเสริมการมีงานทำของผู้เรียน ที่มีความหลากหลายและต่อเนื่องตลอดหลักสูตร ดังนี้ กิจกรรมการศึกษาดูงานในสถานประกอบการตามสาขาวิชาชีพ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเปิดโลกอาชีพให้ผู้เรียนเห็นช่องทางในการทำงาน หลังจบการศึกษา โดยในสาขางานเทคโนโลยีการท่องเที่ยว เทคโนโลยีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และเทคโนโลยีการจัดประชุม นิทรรศการและอีเวนต์ ได้จัดให้มีการศึกษาดูงานในสถานประกอบการ โรงแรม สปา และการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ได้แก่ โรงแรมเลอเมริเดียนภูเก็ต โรงแรมซิเน่ลักชัวรี่ภูเก็ต วัดโพธิ์ บันยันทรีรีสอร์ทแอนด์สปา และอังสนาลากูน่าภูเก็ต เป็นต้น สำหรับในสาขางานเทคโนโลยีแปรรูปอาหาร และสาขางานอาหารและโภชนาการ ได้มีการศึกษาดูงานในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร ได้แก่ บริษัทสยามชิคเก้นโปรดักต์จำกัด บริษัทผลิตอาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชน เป็นต้น และสาขาการโรงแรม ได้มีการศึกษาดูงาน ณ โรงแรมลาเวล่าเขาหลักพังงา กิจกรรมการอบรมและฝึกทักษะทางด้านวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนได้นำองค์ความรู้จากการเรียนในชั้นเรียน มาฝึกปฏิบัติจริงให้เกิดความชำนาญสูงมากขึ้น โดยในสาขางานเทคโนโลยีการท่องเที่ยว มีการดำเนินการฝึกการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์ทั้งในและต่างประเทศ ได้แก่ ประเทศกัมพูชาและเวียดนาม การจัดกิจกรรมมัคคุเทศก์ท้องถิ่น สาขางานเทคโนโลยีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ได้จัดฝึกอบรมทักษะการนวดไทยร่วมกับวัดโพธิ์ และโรงเรียนบันยันทรีสปาอะคาเดมี่ รวม 210 ชั่วโมง ซึ่งล้วนเป็นสถานศึกษาชั้นนำด้านศาสตร์การนวด มีการเก็บเคสนวดให้ครบตามชั่วโมงที่กำหนด จึงมั่นใจได้ว่านักศึกษาสามารถเข้าทำงานในสปาชั้นนำ รวมถึงการส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเองได้ และสาขางานเทคโนโลยีการจัดประชุมนิทรรศการและอีเวนต์ ได้จัดฝึกปฏิบัติงานจริง โดยเป็นทั้งอาสาสมัคร และเป็นผู้จัดงานรูปแบบต่างๆ เช่น งานมาราธอน Turtle Fun Run บางสัก Surf Festival 2023 และงาน Staff Tour ภูเก็ต พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการ หรือ MOU และอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งระดับจังหวัด ประเทศ และนานาชาติ เป็นต้น สำหรับในสาขางานเทคโนโลยีแปรรูปอาหาร สาขางานอาหารและโภชนาการ และโรงแรม ได้มีการฝึกปฏิบัติงานจริง โดยการฝึกปฏิบัติทางด้านการแปรรูปอาหาร และทำอาหารมื้อเย็นให้กับนักเรียนทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง งานบริการในโรงแรมชงโคเมาน์เทนวิว ร้านกาแฟชงโคคอฟฟี่ และกิจกรรมต่างๆ ของวิทยาลัยอีกมากมาย กิจกรรมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนทำงานในสถานประกอบการจริง และสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานของอาชีพ กิจกรรมการสอบมาตรฐานวิชาชีพ ซึ่งมีการจัดสอบมาตรฐานวิชาชีพเป็นประจำทุกปี ตามหลักสูตรที่กำหนด โดยการเชิญสถานประกอบการในพื้นที่มาเป็นคณะกรรมการในการสอบ ทั้งในสาขางานเทคโนโลยีการท่องเที่ยว เทคโนโลยีแปรรูปอาหาร อาหารและโภชนาการ และการโรงแรม กิจกรรมการนำนวัตกรรมที่ได้จากวิชาโครงงานไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และการฝึกการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเป็นผู้นำในการตัดสินใจ มองภาพรวมธุรกิจได้อย่างรอบด้าน มีแผนการรองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการประกอบธุรกิจ ทักษะในการสร้างสรรค์นวัตกรรม รวมถึงการมองเห็นโอกาสในการต่อยอดการสร้างธุรกิจ ได้แก่ ไอศกรีมโฮมเมดจำปาดะ ภายใต้แบรนด์จำไอ ผ้ามัดย้อมจากย่านอวดเชือก ภายใต้แบรนด์อวดดี เต่ามะเฟืองจากน้ำยางพารา ร้านชงโคคอฟฟี่ จัดจำหน่ายขนมไทยและเบเกอรี่ โดยฝีมือผู้เรียนณชงโคคอฟฟี่ การให้บริการนวดไทยณชงโคสปา นอกจากนี้ยังได้มีการส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขันด้านทักษะการเป็นผู้ประกอบการ โดยเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันต่างๆ เช่น โครงการอาชีวิต Food Safety พัฒนานวัตกรสุขภาวะ ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ นวัตกรผู้คิดค้นนวัตกรรม สแน็คโปรตีนทางเลือกจากแมลงและปลาชิ่งช่าง ผ้ามัดย้อมจากย่านอวดเชือก ภายใต้แบรนด์อวดดี การจำหน่ายโรตีจากสีเปลือกมังคุด กิจกรรมการทำข้อตกลงความร่วมมือเชิงรุก กับสถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐ และมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยง เพื่อสร้างความร่วมมือในการจัดการศึกษา การพัฒนาหลักสูตร การจัดครูผู้เชี่ยวชาญมาร่วมจัดการเรียนการสอน การรับผู้เรียนเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และเข้ารับการทำงานเมื่อผู้เรียนจบการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมทักษะภาษาต่างประเทศ ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยมีทั้งครูไทยและเจ้าของภาษา มีการจัดการเรียนการสอนไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ 7 ชั่วโมง และจัดให้มีการทดสอบวัดระดับทางภาษา เช่น TOEIC และ HSK กิจกรรมการพัฒนาบุคลิกภาพ ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคม ได้แก่การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย ลีลาศ รำไทย ดนตรี และว่ายน้ำ การอบรมการสร้าง e-portfolio และ Resume ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเตรียมความพร้อมต่อการสมัครงานตามสาขางานที่ตนเองต้องการ ทุกกิจกรรมการจัดอบรม โครงการต่างๆ ที่หลักสูตรได้จัดสรรให้ผู้เรียนเข้าร่วม ล้วนได้รับประสบการณ์ ความรู้ ทักษะที่สำคัญ รางวัลต่างๆ ที่ได้รับ ล้วนเป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพของโครงการ ในด้านการส่งเสริมโอกาสการมีงานทำ โครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ ต้องการหล่อหลอมให้นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาออกไปเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคม เป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ สามารถยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งในตลาดแรงงานที่มีการแข่งขันสูง รวมถึงประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจของตนเองในอนาคตได้